สาม
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับฟาร์มไข่
ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
สุดซ่านะคะ วันนี้นะคะ เราจะมากิน
ลูกตาเจลลี
ปลาเจลลี่
อย่างนี้นะคะ
นี้แล้วก็ popping candy
บูปิ้งเจลลี่นะคะ แบบนี้
นี่แบบนี้
แบบมีแบบไม่มีไส้นะคะ แล้วก็แบบมีไส้นะคะ นี่มันจะลูกใหญ่กว่ากันแล้วก็มีลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ
ใช่ มันจะไม่มี
หูนี่ลูกใหญ่มาก
สาลีเลย
นี่นี่นี่ทุกคนทุกคนเออ
แกะหน่อยนะคะ
เรามากินกันเลยนะคะ
อ้าวได้แล้วทำไมหนูยังไม่ได้แม่แม่แกะให้หน่อย
นี่โชว์ลูกตาดิอย่าเพิ่งแกะสิโชว์ลูกตาก่อนโชว์ไหนลูกตาหันหน้ามาที่หันหน้าลูกตาน่ะหันมาใส่กล้องสิ
ไม่มีไม่มีแต่สีขาว
อ๋อเหรออ๋อมันเป็นรูปแบบนี้
ใช่ แต่ให้หวานบอกแม่ทั้งรถอะไร
อ๋อเป็นรูปแบบมันเป็นรูปแบบนี้ แต่พอแกะมาแล้วมัน
พ่อแกะมา
ไข่มุก
ก็คือสีขาวแบบนี้
ดึงดึงเลยทุกคนเฮ้ยเหมือนเหมือนอะไรนะเหมือน
อ๋อ เยลลี่ นี่ไงเอาแกะได้แล้วนี่
แม่ทำไมมัน
อ๋อ อย่างนี้
แม่ทำไมมันนิ่มนิ่มมันมีไส้อยู่ข้างในอะ
อ๋อ มันเป็นลูกตาหลอกแบบนี้ แต่พอแกะออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้
แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบนี้นะ
อันนี้คือแบบมีไส้
อยากกัดดูอ่ะ
แบบมีไส้เนี่ยก็คือสามสิบบาทนะคะ
แบบแบบมีไส้มันจะไม่เปิดปิดได้นะถ้าแบบไม่มีไส้มัน
อ่าลองกัดโชว์ซิอ่ะ
แล้วแกะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
มันจะเป็นอย่างนี้ สองสาม
ไหนโชว์ไส้ซิมีไส้ปลาไม่ไม่เห็นมีไส้ล่ะ
อืมเปรี้ยวอ่ะ
ไหนมาขยับเข้ามาอีก
อืมของข้าวหวานใส่หาย
ไหนปลาลองกัดดูซิ
ไอ้ใช่
อันนี้รสชาติยังไง
ลิ้นจี่
ใช่จริงๆจ้ะ
น้ำหวาน ลิ้นจี่
ตรงนี้น่าจะมีไส้อย่างเดียวเน่
ไหนปลามีไส้ยัง โชว์ซิ เป็นรสอะไร
เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเจ๊รสเหมือนลิ้นจี่ไส้หมดแล้วไม่เปรี้ยวเลย
อืมนะคะ ลิ้นจี่
ก็คือเป็น
เพราะว่า
เป็นลูกตาหลอกนะคะ ทุกคน อันนี้มันเป็นแบบเนี้ยอันนี้คือกล่องของมัน แต่ข้างในก็คือสีขาวนะคะ ไม่ได้ใส่สีอะไรเลยนะคะ ก็
เอามาแกะลูกเล็กกันนะคะ
เป็นเยลลี่นะคะอ่าอันนี้แบบมีไส้
แบบไม่มีไส้นะคะ
ใช่ค่ะเนี่ย
แบบไม่มีไส้ก็
เปิดได้ว่าลูกใส่แกะมา
ยี่สิบห้าบาทนะคะยี่สิบห้าบาท
ว้าย
ซื้อ
นี่ทุกคนแบบมันมีไส้มันจะมีข้างในอย่างนี้
อืมนี่อ่า อันนี้แบบไม่มีไส้จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นสีผสมอาหารนะคะ
ใช่
ก็ทำแบบนี้เลย
ตรงนี้มันจะเป็นแค่แบบนี้ แต่ในตามันจะไม่ตีจี
อ่ะให้มุกจับใส่ปาก
แกะยากมากนะคะ
ใช่แกยามะคาบาสิไม่ใครปาคะ
นี่อันนี้อ่ะ
เอานี้เอานี้
อ่าไอปลาไอปลาพี่ไข่หวานเนี่ยชิมซิอันนี้จะเป็นยังไงแบบไม่มีไส้
เดี๋ยวเริ่มฉันก่อน อันนี้เอาของคนละอันนะคะ
หนูหนูเคยกินหนูเคยกินเพื่อนหนูเคยเอามาให้หนูลองชิม
อืม
หนึ่งสองสาม
ตามจริงอันนี้ต้องต้องจิ้มกับอันนี้ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะเอามากินอยู่
อืมอ่าเดี๋ยวแกะอันนี้นะคะ แกะเอ๊ะเรียกอะไรอ่ะ
เขาเป็นแคนดี้
อ๋อ popping candy นะคะ อันนี้แกะออกมาข้างในเนี่ยนะคะเขาก็จะมีตัวต่อใช่ไหมเขาเรียกอะไรอ่ะ
แล้วก็แททู
ของเล่น
เป็นเป็นตัวต่อกับอะไร tattoo เหรอใน
แททู
เอาไม่แถวนี้แหละ
tattoo เนี่ยเป็นมันจะเป็นของแถมมานี่ tattoo นะคะ
แททู เนี่ย
แล้วก็
จับทู
แล้วก็
จะมีแบบนี้สองซองสีเขียวกับสีฟ้านะคะ
อ่า จะมีซองแบบนี้มาให้ ก็อยู่ในนี้นะคะ อันนี้กี่บาทนะ
กล่องนี้
ไม่ซองละกี่บาทอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ไม่รู้นะ ซื้อรวม
ลืมค่ะ
อ่าอ่าแกะออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ
แม่แกะให้หน่อย
เดี๋ยวแผ่นจะแกะให้
แล้วเราจะลองจิ้มนะคะกับลูกตา
เดี๋ยวแผ่นจะเทใส่นี่นะ มัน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 คนละสี สีฟ้าข้างในมันจะเป็นสีชมพู
เอากรรไกรมาตัดสิ
อื
เออใช่ไข่หวานเดี๋ยวหนูไปเอากันไกลมาให้แล้วหนูกินเยลลี่เหรอ
ม มันมีที่ฉีก
อืมที่ฉีก
เยลลี่อีกอันนึงมันก็จะทาน
ไม่ไม่ต้องการ
อ่า
นี่
จะเป็นเหมือนเกล็ดน้ำตาลนะคะซ่าๆ
เยลลี่ยุกตา
มันเป็นเกล็ดน้ำตาลนั่นแหละ
นะคะ แล้วจะแตกอยู่ในปาก
ใช่แล้วมันจะบอกแปะแปะแปะ
อืมนี่สีเขียว
สีขาวๆนี่มันจะเปรี้ยวๆนะคะ
อ่านี่น้องไข่ปลาจิ้มดูสิอ่าจิ้มแล้วมันจะแตกในปากอ่ะลองลองสิอ่าไข่ปลาอ่า
แฟนเขาแบบนี้ใส่
อืมแม่ได้ได้
มันจะแตกอยู่ในปาก
อะไรอะครับหนูกินแล้วมันแตกไหม มันจะแตกไปในปากเรื่อยๆ
อืม
อร่อย
พอเราเคี้ยว
แตกแปะๆเลย
พอเราเคี้ยวมันก็หายหาย
ไหนมุกจิ้มใหม่ดิ
อืม
อืมให้มุกลองลอง
ดู
<laughs> มันเป็นซ่าอยู่ในปากไข่ปลาจิ้ม แตกเต็มปากเลย
ยัง ยังไม่รอกินสีเขียว
แตกไหม แตกแปะๆเลย
ยังได้ลูกตาแปลกๆนะ
ทานแกะให้
ลูกตานี่แล้วมันหายไปไหนหมด
มันมันหมดแล้วมีอยู่สิบลูกนะคะ ที่เราซื้อมา
อืมอยู่นี่เหรอเอ้าทำไมเป็นของของแบบไม่มีใหญ่หมด
แบบมีไส้แบบมีไส้อันสุดท้ายที่กินอยู่เลย
เออมันจะกรอบ
แบบมีไส้อยู่ในปากกันแล้วก็อยู่กับน้องไข่ปลาคือมันก็ได้กินอันมีไส้แค่อันเดียวนะคะ
อืมกินหมดเลยไข่หวานไม่ต้องกินไข่ปลาไม่ต้องกินแค่นี้
อ่ามาจบแล้วซื้อมาหน่อย
ทำไมมันตัดไม่ได้เนี่ยเออ
ไก่มันไม่คม
คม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 
ใครพาแกเงี้ยว
ดูนะ เราจะกินแบบไม่มีอันพับพิงแคนดี้โอ้ยไม่ใช่ลูกตาจะได้ฮะกินเหมือน ASMR
ทำไหม
กินแบบ ASMR จะไม่มีจมูก ตา มีแต่ปากอย่างนี้อย่างนี้มันก็มีแต่ปากแหละใส่ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
ไข่หวานลูกตาเจลลี่ทูอร่อยอืมส
สำหรับวันนี้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กให้ด้วย บ๊ายบาย ถ้าใจลูกตาเปรี้ยวบ๊ายบาย.
ให้